ท่านรองผู้อำนวยการสาธารณสุข อำเภอนะครับ ทีมงานทุกคนสวัสดีน้องๆที่รักทุกท่านนะครับ น้องๆโรงเรียนบ้านคาวิทยานะครับผมนายอำเภอนะครับก็มีโอกาสครั้งแรกที่ได้มาเจอพวกเรา วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับเป็นความห่วงใย เรียกว่าเป็นความห่วงใยจาก จากนายอำเภอก็แล้วกันนะครับในฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ยาเสพติด แต่วันนี้ที่มาจริงๆเราก็ไม่ได้มา ประเภทแบบว่าเฮ้ย คาดหวังว่าน้องๆจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรประเภทนั้นไม่ใช่นะครับก็ถือว่าเรามาเจอกันนะครับ ในเบื้องต้น ก็จะบอกว่า เราเป็นคนจังหวัดเดียวกันนะ <laughs> ผมเป็นคนโพธารามนะครับก็มีโอกาสได้มาเป็นนายอำเภอที่บ้านคานะครับจบจากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนีนะครับ โรงเรียนประจำอำเภอของของโพธารามนะครับก็ บ้านนอกเหมือนกันนะเด็กบ้านนอกเหมือนกัน พ่อแม่ก็ทำไร่ทำนาเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสเรียน ชั้นอะไรกันเนี่ย น้องผู้หญิงชั้นอะไรม มสี่ผู้ชายมอะไรมสี่เหมือนกันมสี่นี่เป็นเป็นมที่ ที่ต้องตัดสินใจนะ ว่าจะเรียนประเภทไหน ใช่ไหม คนเราถนัดไม่เหมือนกันนะครับเก่งไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครเก่งเกินใคร จะบอกให้ น้องที่มีทักษะด้านภาษา ก็ไปเรียนภาษา น้องที่มีทักษะด้านการคำนวณก็ไปเรียนสายคำนวณ คนที่มีทักษะ ในด้านวิทยาศาสตร์ก็เรียนสายวิทยาศาสตร์ ไม่มีใครเก่งไปกว่าใครเพราะว่า ทุกสาขา ทุกอาชีพก็เกี่ยวข้องกับที่เราเรียนทั้งนั้นนะครับ ก็เริ่มจากม สี่ เราจะเริ่มทราบตัวตนของตัวเองแล้วว่า ตัวเองชอบอะไรนะครับเพราะว่ามันก็แยกสายกันเรียนเพราะฉะนั้นหลังจากที่จบม หก เข้ามหาลัย เข้ามหาวิทยาลัยก็ต่างคณะกันไม่เหมือนกัน คณะไหนดีกว่ากันไม่ใช่นะครับเพราะว่าแต่ละคณะแต่ละสาขาวิชาเนี่ยก็ไปประกอบอาชีพที่ต่างกันนะครับ น้องที่เรียนม สี่ สมมุติว่าสนใจเรื่อง การเมือง สมมตินะ ก็ไปเรียนรัฐศาสตร์ เรียนรปศ รัฐประศาสนศาสตร์ จบมาก็ เป็น นิติกรการเมืองการเมืองก็เป็น ทำงานด้านการเมืองหนึ่งนะสอง งานรับราชการ นะ รัฐศาสตร์นะเป็นปลัดอำเภอที่จบรัฐศาสตร์ ส่วนใหญ่ นะครับ ตำแหน่งที่อบต องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเทศบาลคนส่วนใหญ่จะจบรัฐศาสตร์นะครับ ส่วนคนที่ ชอบ การกีฬาชอบเล่นกีฬาก็ไปเรียนสายกีฬาเรียนพละศึกษานะครับ คนที่ชอบสายวิทยาศาสตร์ท่านก็เรียนสายวิทยาศาสตร์ ไปเป็นหมอไปเป็นเภสัชกร ไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับ คนที่ชอบกฎหมาย ชอบอ่านกฎหมายชอบวิเคราะห์คนนี้เป็นยังไงผิดกฎหมายยังไงก็ไปเรียนนิติศาสตร์ จบไปก็ไปเป็นนิติกรไปเป็นผู้พิพากษาไปเป็นอัยการ ต่างกัน นะครับทุกอาชีพอยู่ที่เราอยู่ที่เราชอบนะครับก็จะไปกระโดดเรียนตามเพื่อนเห็นเพื่อนเรียนสายวิทย์จะไปเป็นหมอ เราไม่เก่ง เราไปเรียนตามเขา ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็เรียนที่เราชอบแล้วเราคิดอาชีพในใจม สี่ เราต้องคิดได้ ว่า เราเนี่ยชอบแนวไหนนะครับถ้าชอบครู ครูก็เรียนสายธรรมดา นะครับไม่ต้องไปเรียน วิทยาศาสตร์ปวดหัวแล้วก็ไปเรียนเป็นครูศึกษาศาสตร์ จบมาก็เป็นครู อย่างเงี้ยฮะ ก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะชอบ อีกประเภทหนึ่ง ค้นพบตัวเองไม่ได้ เรียนเรียนสายวิทย์อยู่ใช่ไหม อยู่ๆไป ชอบการเมืองชอบกฎหมาย ไปไม่เป็นเลยทีนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้การศึกษามันเปิดกว้างนะครับให้ก็เรียนวิทยาศาสตร์ไปนี่แหละเรียนไป แล้วช่วงว่าง มันก็มีมสธ สุโขทัยธรรมาธิราช มีรามคำแหงก็เรียนควบไปเลย เรียนสองอย่าง ควบกันนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเด็กมัธยมที่ ที่จบม หก แล้ว แล้วก็จบปริญญาตรีมากมาย มาเป็นปลัดอำเภอก็เยอะ พอจบม หก ปุ๊บ เขาบอกว่าก็เรียนไปอีกนิดเดียวนะประมาณสักไม่ถึงปีอ่ะเขาก็จบปริญญาตรีรัฐศาสตร์แล้ว แล้วก็เป็นปลัดอำเภอสอบเข้าปลัดอำเภอได้เลย อันนี้ก็สำหรับคนที่แบบ แยกตัวเองไม่ได้ก็เรียนสองอย่างนะครับ ก็ฝากน้องๆแล้วกันเรามีหน้าที่ เรียนนะครับช่วงนี้ก็ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับมีโอกาส ช่วยพ่อแม่ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมว่า คนบ้านคาเนี่ยประกอบอาชีพส่วนใหญ่ด้านการเกษตรเพราะฉะนั้น เป็นเป็นงานที่พวกเราสามารถทำได้ คิดว่าอย่างนั้นนะมีโอกาสก็ช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ บางคนมีไร่สับปะรดบางคนทำประกอบอาชีพอื่นๆนี่แหละแล้วก็ช่วยพ่อแม่นะครับช่วยกันหาเงินแล้วก็ เป็นทุนในการศึกษาต่อไปนะครับก็ฝากเรื่อง เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะ ให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะครับเรามีหน้าที่เรียนเราก็รับผิดชอบในการเล่าเรียนหนังสือให้ดีนะครับ ถามว่าคนเรียนไม่เก่งประสบความสำเร็จไหม คนเรียนไม่เก่งก็จะมีความสามารถไปอีกแบบนึง สังเกตเพื่อนๆได้ เพื่อนบางคนวาดรูปเก่ง บางคนเล่นดนตรีเก่งเออ บางคนร้องเพลงเก่งนะครับบางคนเล่นกีฬาเก่ง มันไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น มันหลากหลายก็ขอให้พวกเราค้นพบตัวเองให้ได้ว่าว่าตัวเองจะไปแนวไหนชอบแบบไหนนะครับอย่าเพิ่งเห่อตามกระแสปัจจุบันเนี่ย ในโลกปัจจุบันสังคมข้อมูลข่าวสารมันเยอะนะครับ เราก็เลือกดูในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับอะไรที่ดูแล้วไม่เป็นประโยชน์ก็อย่าไปคล้อยตามอย่าไปทำตามอย่าไปคิดตามนะครับดูเอาที่ ที่เราดูแล้วเข้าใจและเกิดประโยชน์กับตัวเองอันนี้เรื่องสำคัญนะ ปัจจุบันเนี่ยสื่อโซเชียลมีเดียมันเยอะ ทั้งการเมือง การเมืองก็พาให้คนเครียดเราก็อย่าไปเครียดตามการเมืองบางคนชอบสนใจเรื่องการเมืองแล้วไปอินกับมันก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ ดูพอพอให้เข้าใจเข้าใจบริบทของมันนะครับ บางคนก็ ดูเรื่องราวอาชญากรรมเยอะ ก็ไม่ดีอีกเหมือนกันนะครับก็พยายามดูในสิ่งที่ที่ทำให้เรามีความคิดที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์นะครับก็ฝากน้องๆไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้ที่มาที่มาวันนี้ก็เหมือนกับการมาให้กำลังใจหนึ่งสอง มา เพื่อ เพื่อตรวจสอบดูนะครับแล้วก็ เป็นการเขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมนะครับสมมุติว่าเราพบในสิ่งที่เกิดปัญหาเราก็จะได้ช่วยกันแก้ปัญหานะครับอย่าคิดว่าทางทางอำเภอทางราชการมาเพื่อจะจับผิดอะไรไม่ใช่นะครับถือว่าเรามาช่วยเหลือกันนะครับ ทีนี้ ถ้า ถ้าพวกเรา นะครับในฐานะที่อยู่อำเภอบ้านคา พบปัญหา นะครับพบปัญหาอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับตัวเองหนึ่งปัญหาที่เราพบแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับทางสังคมนะครับก็ ฝากทางครูบาอาจารย์มาก็ได้นะครับฝากทางผอ.หรือว่า ไปที่อำเภอก็ได้นะครับไป เรื่องเล่าเรื่องให้ให้อำเภอฟังนะครับเพื่อจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับปัจจุบันนี้ คนมักชอบเก็บปัญหาไว้ในตัวเองนะ เก็บคิดว่า มันจะแก้ได้ความจริงก็อัดอั้นจน จนทำให้สมองเราเนี่ย ไม่ดีนะคิดไปในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราอยู่ในสังคมที่เรามีที่ปรึกษา เราเป็นนักเรียนเราก็มีครูที่ปรึกษา มี คณาจารย์ มีผอนะครับ มีคนที่ใกล้ชิดกับพวกเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปสุมปัญหาไว้ในในสมองนะครับ ก็บอกกล่าวนะหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ทางอำเภอก็ไปที่อำเภอก็ได้ไปหานายอำเภอก็ได้นะครับเดือดร้อนได้ทุกเรื่องเราก็ช่วยกันไปนะครับ ก็หวังว่า โครงการในวันนี้นะครับแล้วก็การมาพบปะกับน้องๆในวันนี้นะก็คงจะทำให้พวกเราได้เกิดได้เกิดกำลังใจในการเล่าเรียนนะในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับช่วยดลบันดาลให้น้องๆได้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์มีครอบครัวอบอุ่นนะทุกท่านเรียนเก่งๆกันทุกคนนะได้เกรดสี่กันทุกคนเลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ